มาดูกันนะครับของขวัญปีใหม่ ยุบทั้งคันครับ กระจังหน้า ตัวนี้จะใช้วิธีเอาน้ำร้อนราดดูนะครับ ว่า <coughs> จะมีผลกับไอ้นี่หรือเปล่า โดนกระดูก นี่มันแดง ของขวัญปีใหม่ครับพี่น้อง ขาดหมดเลย เสารั้วนะครับ มันไม่มีที่ดันครับ มันโดนกระดูกด้วย มันมันโดนโดนดูกช่วงนี้ ก็เลย ไหนๆก็แตกแล้วเนาะ ก็เลยเจาะ เพื่อที่จะดึงครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำร้อนมาราด ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวราดให้มันร้อนก่อน ลองดึงค่อยๆเลย ดึงตึงๆออกไปมันก็ โอเค โอเค ราดนี่แล้วก็ แต่ง ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยแต่งรูปทรง ต้องได้เจาะ เพราะไหนๆก็เสียแล้วมันไม่มีที่ดันครับ สภาพได้แค่นี้แหละครับ มันไม่มีที่ล้วง ไหนๆก็แตกแล้วจะเป็นได้เจาะรูเอานะครับ เนี่ยครับที่มันแตก เสารั้วไม่หลบครับปีใหม่ <laughs> บ้านน้องสาว ยุบหมดหลุดหมด แค่นี้แหละครับพี่น้อง ก็แก้ไขเบื้องต้นได้ครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไปเนาะเอามาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งซื่อดอก เอ่อถ้าไผมีไดร์เป่าผมก็คือสิดีนะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมใช้เชือกเลยครับ ดูปลายเชือกครับ <laughs> ใช้เชือกดึงแล้วก็เอ่อใช้อะไรนะ ฝาโครก ก็ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เนาะดีกว่าที่มันยุบหายเข้าไป ทีนี้นี่เรียบร้อยแล้ว ต้องหายังไงเนี่ย เคเบิลไทรัดไว้ก่อนไหมรอมีตังก่อน ไปแก้ไข บ๊ายบายครับ